และในคลิปนี้นะครับนายตึ๋งหนืดจะมาอัปเดตถึงวิธีการเชื่อมต่อคีย์บอร์ดแบบนี้นะครับเมาส์แบบนี้เข้ากับมือถือสมาร์ทโฟนของเรานั่นเองนะครับขอบอกเลยนะครับวิธีการเชื่อมต่อสำหรับมือถือยุคปัจจุบันแบบนี้เนี่ยง่ายมากๆนะครับมีขั้นตอนยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เอาละครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับการเชื่อมต่อคีย์บอร์ดเชื่อมต่อเมาส์นะครับใช้งานกับมือถือของเรานั่นเองนะครับและอุปกรณ์สำคัญที่เราใช้เป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อนะครับนั่นก็คือ ยู เอส บี Hub แบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งนายตึ๋งหนืดจะแปะลิงก์ร้านที่นายตึ๋งหนืดสั่งซื้อเจ้าตัวนี้มาไว้ใต้คลิปนี้นั่นเองนะครับและถ้าเพื่อนๆดูใน TikTok นะกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับและอันดับแรกนะครับหัวด้านหนึ่งของเจ้า ยู เอส บี Hub ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น Type C แบบนี้นี่เองนะครับเสียบเข้าเชื่อมต่อตู้ชาร์จมือถือได้เลยครับ ปึ๊บแบบนี้เลยนะครับหลังจากเสียบเชื่อมต่อแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าของมือถือครับพอเข้ามาในเมนูการตั้งค่าของมือถือนะครับให้เพื่อนๆพิมพ์ค้นหาคำว่า โอ ที จี นะครับเพื่อนๆก็จะพบเมนูการเชื่อมต่อ โอ ที จี แบบนี้นะครับให้กดเข้าไปได้เลยนะครับแต่ถ้าของใครไม่พบเมนูการเชื่อมต่อ โอ ที จี แบบนี้นะครับให้เราย้อนกลับออกมาครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ที่เมนูการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ เข้าไปเลยพอเข้ามาในเมนูการตั้งค่าเพิ่มเติมแบบนี้แล้วนะครับจากนั้นให้เลื่อนลงมาด้านล่างครับเราจะพบว่ามันมีเมนูการเชื่อมต่อ โอ ที จี นะครับตรงนี้ให้เราทำการกดเปิดฟังก์ชันได้เลย เรียบร้อยครับพอเราเปิดการเชื่อมต่อ โอ ที จี เสร็จแล้วนะครับจะสังเกตเห็นว่าไฟสถานะเจ้า ยู เอส บี Hub ตัวนี้เนี่ยทำงานแล้วนะครับเป็นไฟสีเขียวนะครับซึ่งเจ้า ยู เอส บี Hub ตัวนี้เนี่ยมันจะมีพอร์ตการเชื่อมต่อ ยู เอส บี เยอะแยะมากมายเลยนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราเอาคีย์บอร์ดหรือว่าเมาส์ wireless ของเราเนี่ยมาเสียบเชื่อมต่อได้เลยครับแบบนี้เลย หูเห็นไหม ไฟคีย์บอร์ดผมทำงานเลยนะต่อมาอันนี้อีกอันนึงนะครับ wireless ของเมาส์ของผมนั่นเองนะครับเราก็เสียบเข้าไปเลยปึ๊บ และเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหมจุดสีดำจุดสีดำนี้ก็คือเป็นตัวเมาส์ของผมนั่นเองนะครับที่ผมเลื่อนอยู่นะมันทัชสกรีนแทนนิ้วของเราได้เลยนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเลือกเมนูไหนย้อนกลับออกมาแบบนี้นะครับใช้เลื่อนทัชสกรีนต่างๆแทนนิ้วมือของเราได้เลยนะครับเหมือนคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเลยนั่นเองนะครับเอาละครับต่อมาเรามาดูการใช้งานคีย์บอร์ดกับมือถือกันบ้างนะครับเพื่อให้เกิดความเสถียรในการใช้งานมากที่สุดเนี่ยนายตึ๋งหนืดแนะนำให้เพื่อนๆเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันคีย์บอร์ดแอปนี้เข้ามาติดตั้งในเครื่องเพิ่มเติมนะครับนั่นก็คือแอปพลิเคชัน Microsoft Keyboard นั่นเองเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ได้ใน Google Play Store นะครับหรือว่าจะคลิกลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ก็ได้นะกดติดตั้งกันเลยครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาแอปพลิเคชันจะเป็นแบบนี้เลยให้เรากดเปิดเข้าไปเลยครับ เข้ามาครั้งแรกนะครับ ให้ทำตามขั้นตอนเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราก็กดเปิดเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาแล้วนะครับ มันจะมาที่หน้าจัดการแป้นพิมพ์นะครับ ให้เราเปิดฟังก์ชันของคีย์บอร์ด Microsoft นะครับ เปิดเลย จากนั้นจะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรากดเปิดใช้งานครับ ต่อมามันจะกลับมาที่ข้อที่สองนะครับ ให้เราเลือกเข้าไปเลยครับ พอเลือกเข้ามาแล้วจะมี pop-up เด้งขึ้นมาด้านล่างนะครับ ให้เราเลือกที่หัวข้อ Microsoft Keyboard นะครับ ต่อมาอันสุดท้ายนะครับ ก็คือปุ่มลองใช้แป้นพิมพ์นะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลย จากนั้นก็จะมาที่หน้านี้นะครับ ให้เรากดอนุญาตเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าตั้งค่าคีย์บอร์ดนะครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปเลือกภาษาต่างๆนะครับ ที่เมนูนี้เลย โดยปกติแล้วเนี่ยตัวคีย์บอร์ดเนี่ยจะเป็นภาษาไทยให้เราอยู่แล้วนะครับ แต่ให้เพื่อนๆเลือกภาษาอังกฤษเพิ่มเติมนะครับ ในกรณีที่เราจะใช้ภาษาอังกฤษด้วยนั่นเองนะครับ กดเลือกเข้าไปเลยครับ พอเลือกเสร็จแล้วเนี่ยทางตัวแอปจะทำการดาวน์โหลดภาษานะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กลับออกมาหน้าหลักได้เลยครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเลือกใช้คีย์บอร์ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาลองพิมพ์ในแอปพลิเคชันต่างๆกันดีกว่านะครับ ในที่นี้เดี๋ยวนายตึงนือจะลองเข้าไปพิมพ์ในแชทของแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ และตอนนี้เราก็เข้ามาในแชท ไลน์ แล้วนะครับ เราก็กดเข้าไปที่ช่องพิมพ์ข้อความนะครับ พอกดเข้ามาแล้วเราก็เริ่มพิมพ์ได้เลยครับ จะเลือกเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ เนี่ยผมพิมพ์คุยไปได้เรื่อยๆเลย กด Enter ได้เลยนะครับ ถ้าจะส่งข้อความเราก็เอาเมาส์ไปเลื่อน แล้วก็กดส่งแบบนี้ง่ายๆเลยนั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการเชื่อมต่อเมาส์กับคีย์บอร์ดในการใช้งานมือถือของเรานั่นเองนะครับ และหลังจากที่เราใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับ ถอดทุกอย่างออกก็จบแล้วครับ ก็กลับมาเป็นมือถือเหมือนเดิมของเราแบบนี้นะครับ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะ และนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับคลิปนี้นะครับ และอย่าลืมนะครับสำหรับใครที่อยากได้อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยนายตึงหนืดว่ามันสะดวกมากเลยนะ ใช้สำหรับการเชื่อมต่อย้ายข้อมูลต่างๆได้ด้วยนั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็กดดูลิงก์ร้านที่นายตึงหนืดสั่งซื้อมาใต้คลิปนี้ได้เลย ใครที่ดูใน TikTok กดที่ตะกร้าสีเหลืองได้เลยนะครับผม และสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ